กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวค่ะทุกคน เมื่อพิธีกรรุ่นพี่ชื่อดังอย่างคุณมดดำได้เปิดประเด็นถึงแฟนคนใหม่ของคุณแต้ว ณฐพร ในรายการข่าวใส่ไข่ โดยตั้งคำถามว่าแต้วเป็นแฟนกับใคร ทำเอาพิธีกรรุ่นน้องอย่างแองจี้อึ้งไปเลยค่ะ ซึ่งคุณมดดำยังหลุดปากมาว่า รู้แล้วว่าแฟนคนใหม่ของสาวแต้วเป็นใคร พร้อมยังเปิดเผยว่าเป็นไฮโซชื่อดัง พิธีกรรุ่นน้องอย่างแองจี้ยังบอกอีกว่าตนได้ไปถ่ายงานในรายการสามแซ่บได้ยินคนเมาส์ในกองเรื่องแฟนคนใหม่ของคุณแต้ว แต่ตนไม่กล้าเปิดเผยออกมา โดยให้เหตุผลว่าตนยังต้องทำงานกับคุณแต้วนั่นเอง ส่วนคุณมดดำก็ยังยืนยันเสียงแข็งว่าคุณแต้วคบแฟนไฮโซคนใหม่แล้ว พร้อมยังใบ้อีกว่าไฮโซหนุ่มเป็นแฟนเก่าเพื่อนดาราคนสนิทของตน ทำเอาพิธีกรสาวร่วมรายการอย่างคุณรถเมล์ต้องให้คุณมดดำส่งข้อความมาบอกว่าเป็นใคร ก่อนที่คุณมดดำจะหลุดมาแบบเสียงดังว่า แฟนเก่าของคุณวุ้นเส้น ดาราสาวรุ่นพี่ในวงการนั่นเอง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตไปขุดข้อมูลกันยกใหญ่ ว่าใครกันแน่ที่เป็นแฟนเก่าของคุณวุ้นเส้น และกำลังคบกับคุณแต้ว งานนี้มีคอมเมนต์ทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกก็ให้กำลังใจคุณแต้ว และไม่เชื่อว่าข่าวจะเป็นจริง ในส่วนด้านลบก็ต่อว่าคุณแต้วอย่างหนัก เพราะเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มที่คบกันมานานถึง สิบสี่ ปี ไม่ทันไรก็มีแฟนใหม่เสียแล้ว และมีชาวเน็ตบางกลุ่มสันนิษฐานว่าสาเหตุที่เลิกกับหนุ่มต้น เพราะคบซ้อนกับไฮโซหรือเปล่า ดูท่าทางงานจะเข้าคุณแต้วเต็มๆ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวคุณแต้วเอง ส่วนข่าวนั้นยังเป็นแค่ข่าวลือ ความจริงจะเป็นอย่างไร ต้องรอฟังความจริงจากปากคุณแต้วจะดีกว่า เพราะถ้าความจริงไม่เป็นอย่างที่เป็นข่าว คุณแต้วจะเสียหายเอาได้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแต้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Rakna DA RA